ครับอ่านี่คือ Compressor ของ ULKA ที่ใช้อยู่นะครับ นี่ก็คือด้านใน คือเป็นเป็น Compressor ลูกสูบ คือ ตัวนี้จะอัด อัดอัดอัดน้ำยาที่เติมเข้ามาโดยวาล์วตรงนี้ครับ ที่จริงจะเป็นระบบปิด ระบบระบบปิดถ้าเขาเติมเสร็จแล้วเขาจะปิดตรงนี้ไว้เลยครับ ปิดเสร็จ ทีนี้การทำงานของ Compressor จะอัดน้ำยาอัดน้ำยา อัดน้ำยาขึ้นมาควบแน่นที่แผงคอยล์ร้อน แผงคอยล์ร้อนชุดนี้ ชุดแผงคอยล์ร้อนชุดนี้แล้วก็ กลายเป็นไอ ไอเย็นลงมาจะมากอง กองความชื้นกองน้ำมัน จากตรงนี้จะมี จะมีเม็ดกอง กองแล้ว กลายเป็นไอไอเย็นเข้า ท่อรูเข็ม ท่อรูเข็มเข้ามาผ่านตรง cap tube เขาเรียก cap tube แล้วฉีดเข้ามา ฉีดเข้ามาที่ท่อ evaporator หรือว่าคอยล์เย็น ฉีดเข้ามาเนี่ยครับ ฉีดเข้ามา ฉีดมาเสร็จแล้วก็ท่อนี้ก็จะเดินกลับ กลับมาอีกที เดินเดินกลับมาอีกที อัด อัดและดูดอยู่งี้ทำเป็นกระบวนการ กระบวนการทำงานของ Compressor
นี่น้องบิ๊ก
แล้วก็จะมีส่วนควบคุมส่วนควบคุมที่จะมาทำให้ อ่าทำให้ Compressor ทำงานได้ครบเต็มที่ก็คือ แผงวงจรที่ควบคุม การทำงานเขาก็จะทำงานคือ Compressor เมื่อเมื่อ Compressor ทำงาน กระแสก็จะทำงานก็จะกินแอมป์ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์สามารถทำงานตาม อ่าเป็นแผงแผงวงจรสั่งงานนะครับคือ เมื่อ Compressor ทำงาน จะดูดน้ำสั่งดูดน้ำ สั่งดูดน้ำผ่านผ่านหน้าคอยล์แล้วก็ ทำให้ ทำให้น้ำยาที่อยู่ที่ฉีดเข้าไปในวงจรตรงนี้ครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วทำให้เกาะน้ำแข็งเกาะเกาะตรงบล็อกด้านหน้า ก็บล็อกด้านหน้า ต่อไปเขาจะทำเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้สามารถที่จะเต็มแล้วสามารถตัดได้ ทีนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ครับตัวหนึ่งครับเนี่ยเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ที่ต่อแผงวงจรอยู่ เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ย เซ็นเซอร์ตัวนี้จะจับจะคอยจับอยู่ตรงนี้นะครับ จับอยู่ตรงคอยเส้นทองแดงเส้นนี้ จับอยู่เมื่อ เมื่อทำน้ำแข็งได้เต็มที่เต็มบล็อกแล้วก็จะ แผงควบคุมก็จะสั่ง สั่งให้ Compressor หยุดหยุดการทำงานเมื่อ Compressor หยุดการทำงานปุ๊บ แล้วก็ คำสั่งอีกจาก เอ็ม ซี ยู จะมาสั่งงาน สั่งไฟเข้าตรงที่ solenoid valve ตัวนี้ครับ solenoid valve ตัวนี้ก็จะ